วันนี้มาดูไม้เท้าตรวจจับสิ่งกีดขวางแล้วก็แจ้งเตือนตัว GPS นะครับกรณีฉุกเฉินจะมีปุ่มให้กดนะครับ แล้วก็จะมีในตัวส่วนของ Vibrator แล้วก็มีเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ แล้วก็มี buzzer นะครับผมอันนี้นะครับไว้แจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็คือประมาณว่าจะมีตรวจจับสิ่งกีดขวางหลายหลายระดับนะครับ ก็คือระดับแรกนะครับ ระดับ 2 ระดับ 3 นะครับ ก็จะแจ้งเตือนความเร็วของเซนเซอร์ ของ buzzer นะครับ แล้วก็ vibrator ที่ต่างกัน แล้วก็มีตัวเซนเซอร์ตรวจจับน้ำนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็การทำงานก็คือ เมื่อเราทำการเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ แหล่งจ่าย ตัวไม้เท้าก็จะเริ่มตรวจจับนะครับ ถ้ามีการตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ที่ระดับไหนนะครับ สมมติระดับด้านบนนะครับ ก็จะ มีการแจ้งเตือนแล้วก็การสั่น ที่ระดับความเร็วของตัว vibrator และ buzzer ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า ตัวด้านล่างจับได้นะครับ ก็จะมีความ นานขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวล่างสุดนะครับ ก็จะนานขึ้นไปอีกนะครับ ความเร็วในแต่ละระดับก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของตัว ตรวจจับน้ำได้นะครับ ก็จะเสียงประมาณนี้นะครับ โอเค